สวัสดีครับมาพบกับ Paraluna Ar Tonelico นะครับกับเกม Eiyuu Senki นะครับหรือว่าของโลกแล้วก็ซ้ำหญิงนะครับ ในตอนที่ 11 แล้ว ยาวจริง <laughs> ห่างหายไปนานเนี่ยมาบุกไคโรกันเลย ส่งทูตเข้าไปก่อน
出陣しよう。
ส่งทูตเนี่ยทูตเยอะเลยกัน
エジプトか。統治しているのはツタンカーメン。
อ่านไม่ออก เฮ้ <laughs> ตุตันคาเมน นี่ว่าอียิปต์อ๋อเด็กผู้หญิงอยู่ข้างในนั้นนี่นะ
すごく喜ばれていて。
อึดอัดดำมืด <laughs> เข้าไปอยู่ได้ไงนะ
私ども。
กอ
書状、ジパング。
ดูจากลักษณะเนี่ยจะเป็นดันเดเละนะครับโอ้ยน่ารักอ่ะ
私なんかに何の書状でしょうか。
หุ่นใช้ได้หุ่นใช้ได้
知らないうちに失礼なことをしていたとか。もしそうだったら大変です。
<laughs>
早く返事を書く。
โอ้อีเวนต์เยอะ อาบูนาบี เดอะเบส พอจะลุยแล้วยังไม่รีบ นั่นยามาโตะโผล่มาอีกมีอะไร มีอะไร โอ้อีเวนต์เยอะเอ้าจู่ๆโดนบุกซะงั้น อ๋อเราเป็นฝ่ายบุกนั่นเองแต่ไม่รู้ครับ อ่ะบุกก็ตีแม่งเลยครับ <laughs> ไปเลยครับ
まだか。
ให้อเล็กซานเดอร์บุก
私でよろしいの？
แฟร์ดีนี่โคตรแฟร์ดู stat เลย
力が余っているぞ。
<laughs> ตีกองหลังกันเลยครับ
ひどいことします。
2,000นั่นแม่งลด defense กูด้วย
痛いな。
แค่หนึ่งไม่ระคายหรอก
ものが。
คันคัน มึงจะใส่ชุดว่ายน้ำมาลบกันเลยเหรอเนี่ยฮะ
退院して返します。
<laughs> ชุดว่ายน้ำสีขาว
痛い。
โอ้ยเหี้ยลด attack กูอีกแม่มึงเอ้ยเอาเข้าไป
動いて。
<laughs>
倒れる。
ไอตัวนี้เลือดเยอะ โอ้ยติดขี้ด้วยไปเพิ่มเกรดให้มันอีก
やあ、もうこれは参った。
คันคัน
では授業を始めます。
砂で目が、砂さえなけれ
力が余っているぞ。
นี่ตีหน้าตีหลังด้วย
砂のせいで。
โอ้โคตรจะเบาอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยทำไมข้างหลังมันแรงอย่างข้างหน้านี่เบาเวอร์ ทหารดำของหนูเทเปส เข้าไป
さあ、どうする？受けよ。
<laughs> ทิมทิม
そんな、負けるわけに。
参ります。
เอายิง
砂で目が。
เอาโช
行くぞ。
倍にして返します。
อุ้ย
この無礼者が。
砂で目が。砂漠じゃなければ勝っていたのに。
อ้อน ในที่สุดก็ได้รับชัยชนะครับ อ๋อมันมาบุก มันมาบุกอเล็กซานดราถึงว่าล่ะ ส่งทูตไปทีเดียวแม่ง งานเข้าเลยครับ ประกาศสงครามกับอียิปต์อียิปต์เป็นศัตรู ตื่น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  ตื่นตื่นตื่นโอ้ทหารพอบุกอยู่ได้รอบนึงเอาตีแม่งเลยใครลงใครโลเนี่ย เมืองหลวงอียิปต์เนี่ย อ๋อ ชงเชงชงเชง <laughs> โอ้ยพอเหอะอ่านไม่ออก โอ้โหเฮียแม่งทหารแม่ง อ๋อโอ้มีถึกเป็นบางตัว
お？
ไปเลยครับแนวปืน อริสโตเติล มีเวทไว้สักคนอาเบะนะนี่
どないしはったん？
ต้องเปิดซิงด้วยพงเทพครับ ต้องมีพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ด้วย
よしこい！
<laughs> ร้อนๆนี่เหมาะก็ไม่เอาดีกว่า <laughs> มูซาชิมูซาชิ เนียนแหละ หอกสองดาบหนึ่ง
楽しいな。
ตีตัวหลังก่อน
許さない。
จะเหลือไว้ทำไมว่าเลือดกระต่อยหนึ่ง นั่นเล่นพงเทพซะแล้ว
負けられません。まだだ。
โอ้โห 1,300พระเจ้า ปืนยิงเลยครับ
許さない。
มิดด้ามมิดหลอดติดคิ
絶対に許しません。好き。
เอ้ยเบาเบาถึก เฮ้ย
砂のせいで。
2,000นะ
砂さえなければ。
ฉับเดียวอยู่
好き。
โอ้โหอีไต้อะ <laughs> เจ็บวะเนี่ย
王のために。
อะไรโอ้โห แค่นี้ยังช้าไม่พอใช่ไหมเนี่ย
痛いな。
めんどくさ。
好き。
สเปียร์
痛いな。
อีไต้เนาะเจ็บนะ
着席してください。
<laughs> เจ็บนะ
倍にして返します。
ยาวเลยกูได้ตีมึงยาวเลยเนี่ย
砂のせいで。よし、任せろ。
เอาตรงนี้ก็แล้วกัน
耐えてみよ。砂のせいで。
โอ้โหเหี้ยข้างหน้าโดนเบาข้างหลังโดนแรง
ひどいことしますね。
นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
救急如律令。砂で目が、
ชื่อเข้าไป
砂で目が、
ตัดกำลังตัดกำลัง
砂のせいで。
ไม่ถึงกับตายเอามีตายหนึ่งเว้ย
砂漠じゃなければ勝って倍にして返します。
ดีดี โอ้โห
砂漠じゃなければ勝っていたのに。来たな。
เอาครับหมดระยะปืนแล้ว <laughs> ย่อ
砂で目が、砂さえなければ。やっ。
โอ้ ตีอเล็กซานเดอร์อย่างเดียวเลย
着席してください。
เป็นอะไรกับอเล็กซานเดอร์วะเนี่ย
砂のせいで。がくり。
นั่น
王のために。
มึงเหลืออยู่คนเดียวมึงจะ debuff กูอีกเหรอฮะ ไม่มีอะไรจะทำแล้วใช่ไหม
痛い。
เข้าไป
行くぞ。
ใคร add เฟซบุ๊กมายังไม่รับครับ ตีก่อนตีก่อน
来たな。
น่านไม่หยุดไม่หยุดเนี่ย นี่ sniping
ひどいことします。
โดนปิ้งแล้วโอ้โห แรงแรง
負けるわけには。
Great Victory ดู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 ไคโลเป็นของข้าแล้ว ในที่สุดก็ได้มาเที่ยวไคโลนะครับมาหาซื้ออะไรกินนะครับกับ แลนเซล็อตนะครับ
簡単簡単。
บุกง่ายครับบุกเร็วครับ part นี้ไม่น่าจะนาน ไม่น่าจะนานเนาะ <laughs> ถ้าเสือกไม่เจออีเวนต์กลางทางบานเบิดนะ อันนี้กูว่าแล้วโอ้โหมาใหญ่เลยโจมตีกัน อีเวนต์ ฮาวายอโลฮาปล่อยไว้กันนี่อียิปต์ ว่าไงอย่าส่งอะไรมาอีกอย่าส่งโจร อะไรมาตีนั่นไงกูว่าแล้วแม่งชอบโจมตีแบบกองโจร
お腹の虫が。
เอา
出ましょうか。
ได้หน้าที่ของคนที่ร้อนๆ
行ってきます。
<laughs> ยังไม่รู้มันจะบุกซ้ำหรือเปล่าต้องเหลือทหารเอาไว้
行きますよ。
砂で目が。行きます。
อืม ยะ
やっ。
โอ้ อืมเล่นอโศกของเรา
あらあら。
ปลาหลังเลย
ひどいことしますよ。
นี่ปลาโรตีใส่
前。地に伏すといい。
เก็บไอ้นี่ก่อน
倍にして返します。
มันจะได้ไม่มีเทิร์นตี เอ้า ไม่ตายครับ
負けられません。
めまいが。
อืม
行ってきます。はりゃー。
砂で目が、がくり。
仕方ありませんわね。
โอ้โห Meteor Strike ก็ได้ตัวเดียว เอาตัวนี้ก็แล้วกัน
焦らないの。
倍にして返します。
โอ้แรงได้สุด 2,000 เนี่ยนะ
相手をしてやる。
ทำไงได้อะมัน ได้แค่นี้อะ
地に伏すといい。
<laughs> ตีมัน
砂で目が砂漠じゃなければ勝っていたのに。王のために。
เหลือเวทไว้เวทมันแพ้ทาง
置いてはいけません。
มึงยังจะลดคีย์กูอีกเหรอ เพื่ออะไร <laughs> เพื่ออะไรครับ
お腹すきました。
นี่เอาโซนิกบูมไปกิน
そこですか？
อืม โอ้โหโคตรแรง
許しません。
รีเทนเนอร์ ถอย เกตวิกตอรี่ <laughs> ชนะอีกแล้ว ตึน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  แล้วเราก็จะดำเนินการนะครับยุทธการ โอ้ยอีเวนต์เยอะเกิน ไว้ก่อน ไว้ก่อน โอ้ ไหนๆก็มีอีเวนต์นะครับ ไปหาอเล็กซานเดอร์หน่อย ก่อนอื่นสปอร์ตก่อน คงไม่มีอะไรครับตอนแรกๆ
ずるりとやると。
แดกคนเยอะเหลือเกิน <laughs> พาไปไหนเนี่ยฮะ
先生から学んだ博物学を新しく学ぶたび別の驚きに出会える。
อ๋อ คนชอบอะแต่งตัวเงี้ย
生物とは実に素晴らしい。生命力と謎に満ちているぞ。
มันยังไม่ปกตินะ
うん。しまった。おお、プロレスは手に入れたぞ。
ต้องเข้าใจนะว่าอเล็กซานเดอร์ในเกมนี้รู้เอาพอสมควร <laughs> โดนตีก็ยังหัวเราะ สู้ก็ยังหัวเราะ ไม่ธรรมดาจริง
わかった。
เอาละครับ มาขายของกันที่ไคโล ไม่มีอะไรมากได้ตังค์จบพอ <laughs> ยังจะมีอีเวนต์มาอีกไอ้สัตว์ให้กูบุกเลยใช่ไหมฮะ โอเคครับ ทำอีเวนต์ไม่ได้แล้ว คนไม่พอ ก็เลยต้องบุก ฟันชงเชง ตีเข้าไป ลุกคืบ โอ้โห ทหารมันเยอะ <laughs> ทหารมันเยอะจริงๆ
僕の力が必要かい？
ปืนใหญ่มั่ง
準備体操は終わってるよ。
ปืนใหญ่ยิงเวท
準備完了です。
めんどくさいの。
はい。
โอเค ไว้อย่างเงี้ยละ เอาชิบหายแล้ว แม่งข้างหน้าเป็นหอก
死にたいのはドイツだ。
ตายห่าละ
え。
<laughs>
砂で目が
โอ้ย ตายเลยตายตาย
砂さえなければ。
負けませんから。
傷は浅い。
อะไร สเปลบาย
にゃお。
เพิ่มเทิร์นให้กูอีก ไปอยู่ข้างล่างเลย
けん。
<laughs> ชีวิตมัน นั่น ลด defense กูอีก โอ้
です。行かないよ。
เอาเข้าไป
いけずやわ。
好き。
殺戮しちゃいますです。シュート。許さない。
ยิงเข้าไป
しまっていこう。
ชิมาเตโก ซ้ำ <laughs> โอ้โห แรงแรง
負けるわけには。さあ、行こうか。はっ。
กูไม่เล่นข้างหน้าหรอก กูเล่นข้างหลังก่อนเนี่ย <laughs> ข้างหลังเปาะที่สุดแล้ว
早く帰りたいな。それ。
倍にして返します。
ป่ามีด ป่ามีด มาโคโปโลป่ามีด
うちの番ですな。
แกนคอร์ท่า
しょうがへんの。
ได้เทิร์นเลย
救急如律令。砂で目が。
許さない。
อยู่รุสไน
絶対に許しません。
今行きますです。
สไนเปอร์
バーンです。
สไนปิ้ง ป้างเดสึ
よし、一丁やるぞーと。
ยิงปืนใหญ่
王よ、すみません。
จะได้รู้ว่าอย่ายืนติดข้างหลัง
えい。
<laughs> ปืนใหญ่มันยิงได้แต่ข้างหลัง ยิงข้างหน้าไม่ได้
砂さえなければ。僕の番か。
เคลื่อนพล
早く帰りたいな。
僕の番か。これでどうかな。
ฟันธรรมดาก็ตายแล้ว เรียบร้อย
負けるわけには。
โอ้ยถอยถอยถอยอยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> จักรวรรดิพงเทพมาบุกถึงอียิปต์แล้ว ขนาดพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ยังต้องพ่ายนับภาษาอะไรกับอาณาจักรอียิปต์เล็กๆ
ここは私たちのものになりましたです。
<laughs> เหลืออบูซิมเบอะไรเนี่ยอบูนาบี <laughs> มีอีเวนท์ที่อเล็กซานดราครับ มันจะพาไปเดทอีกแล้วเหรอ ฮะ <laughs> คราวที่แล้วก็ไปเดทกันทีนึงแล้วจะมาเดทอีกแล้วเหรอโอ้ชีวิต เอาไงอียิปต์ มึงจะส่ง อะไรมาอีกเนี่ยฮะ โอ้โห ส่งมายึดเมืองคืน ได้
なの？
ส่งทัพมาก็
今日は体調がいいです。
เราก็ต้อนรับอย่างดีนะครับ
出ましょうか。おお。
เอาแบบเต็ม steam ไปเลยดีกว่าฮะเสียเมืองช่างแม่งเหี้ยทหารกูไม่พอ <laughs> นี่แม่งบุกหนักจริงๆใจมันสู้ ใจแม่งสู้จริงๆเอาเลยเจ๊ปาโรตีใส่มัน เฮ้ย ถือยาไว้ขวดถือกระทาขวด
頑張らないと。
งั้นดาบก็ยังเมื่อยครับ
王よ、すみません。
時は来ました。今です。
倍にして返します。
โอ้โหโคตรจะเบาเลยต้องเข้าใจสายบัฟก็อย่างนี้แหละ
散れ。
置いてはいけません。
โอ้โหถึก
ペンペンカンボちゃんもね。
ไอ้พวกนี้แม่งตีเบาแต่มันถึกนะ
今だ。
อีนาตา
王よ、すみません。
わかりました。
ฟิวฟิวฟิว
倍にして返します。
ตีเบาจริง
あ、行くぞー。ドーン。
砂のせいで、砂さえなければ。すべては王のために。
โอ้นิเดิลลัช
やあ！
อือหือ
悪い子は誰かしら。
กูรู้แล้วทำไมมันตีเบาแย่
倍にして返します。
เลือดมัน200ว่ะเหี้ย
砂さえなければ。
どうしよう。
เจ้าอย่าเน้นจำนวนเลย เจ้าต้องเน้นประสิทธิภาพ
砂のせいで。
<laughs> เออ
がくり。わかりました。
ยิงเข้าไป
倍にして返します。
ติดขี้ 1,800 เกือบ 1,900
やれる。うん、ああ。
砂で目が。
ตกลงนี่จะใส่กระจงอาบน้ำมาลบใช่ไหมเนี่ย <laughs> อะคิมิเดส อะคิมิเดส กี่ทีกี่ทีก็ชนะครับ ถ้าเราวางแผนดีเนาะ เฮียไง กูว่าแล้ว ทหารกูไม่มี <laughs> เอาไปเลย เอาไปเลย <laughs> อ๋อมีโอ อ๋อทหารทำ quest กับทหารนั้นไม่เกี่ยวเนาะ อ๋อ มันจับแยกกัน โอ้
くすぐったい。よろしいんですか？
ดีแล้วไม่เป็นไร ยังอยู่รอดปลอดภัย ไหลลอย
うん。
แค่นี้พอเผื่อมันยกมาอีกรอบหนึ่ง
出陣なのです。そこなのですよ。
ชิว
砂で目が。
แบะ 700 พวกเพื่อนเขาตีเป็นพัน อีนี้ตี700
このくらい。
<laughs> โดนเยอะๆมันก็เริ่มจะไม่ถึงแล้วนะ
どうしよう。すみません。
砂で目が。
เจาะเข้าไป
元気頑張っちゃうもんね。
倍にして返します。砂さえなければ。
頑張らないと。
กำบัลในต่อ เอ๊ะ
砂で目が。
เจาะเข้าไปเรื่อยๆ เล่นสายเจาะ <laughs> มันลดแค่ defense หนึ่งจะร้องเลยขนาดนั้น ติดคีก็ยังไม่แรง
行くのですよ。今です。
倍にして返します。
元気頑張っちゃうもんね。
ตีเข้าไป เจาะเข้าไป
砂のせいで。
<laughs> อะเฮือ
王のために。
どうきた？
น่าลด attack กูอีกไอ้เหี้ยโอ้โห มัน attack มันยังไม่เหลืออยู่แล้วนั่นน่ะ จินซีจัง attack น้อยมาก
ひどいことしますね。
แบะ <laughs> น่ามึงยังจะ buff อีกโว้ยเอ้ย เอ้ย
時は来ました。
เข้าไปครับใกล้ๆ สับเดียวตาย
ひどいことしますね。
นั่นไงว่าแล้ว defense มันแค่หนึ่ง
負けるわけには。
時は来ました。
buff ฮะ buff ซะหน่อย <laughs> เพื่อความรุนแรงนะครับ
どうも、ありがとう。私ですか？よいしょ。
อุ้ยติดขี้ด้วย เฮงเฮง เบาเบา
遅い。突撃。
อาโจ้ เรียบร้อย
負けるわけには。
อย่านะ อย่ายกมาอีกรอบนะ <laughs> เอ๊ครับ เวลาแห่งเสรีภาพกำลังจะใกล้เข้ามาแล้ว ตึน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  เอาทำไมไปไม่ได้ มันติดอะไร อ๋อ ยังไม่พอคน ไอคนเดินทางไม่พอ งั้นเราก่อนทำอีเวนต์นะครับ เราบุก ให้มันจบจบกันไป <laughs> เอ้ย มันมาแล้ว โอ้ อาณาจักรเราไม่เหลืออะไรแล้ว
<laughs> 大歓迎だね。
นี่ <laughs> ต่อหน้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เอาอะไรนั่นนะ
すごい声です。
แล้วไปอยู่ในนั้นทำมะเขืออะไรนะ
ジパング軍が来てしまったんですね。どうしたら、
กลัวกลัวขี้อาย
どうした、私、怖くても。
อ้าว <laughs> ออกมาแล้ว โอ้ย คนคิดการ์ดชอบ น่ารัก <laughs> มีกำลังใจลบ ในเมื่อเขามาต้อนรับเรา
準備完了だ。
เราก็ต้องต้อนรับเขาอย่างให้สมเกียรติ
まだか。
ตื้อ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 
私ですか？
เอาปืนใหญ่ไว้สักคน
よーし。
ธนูอีกคน
私でよろしいの？
นี่ <laughs> อเล็กซานเดอร์เจ้าถิ่นครับ
楽しいな
ตีก่อนเพื่อนเลย เฮ้ย
許さない。王のために。
นั่นเฮีย มันยังเพิ่มป้องกันอีก
ありがとうございます。嬉しいです。
ไปใหญ่แล้ว
嬉しいです。
มีฮิวด้วย เฮียเฮียใหญ่แล้ว
痛いな。
โอ้เจ็บปะเนี่ย
倍にして返します。
ถ้าตีหลายๆจุดล่ะ จะฮิวยังไง ยิง
ひどいことしますね。
ตุ่ม
よし。はあ。
砂のせいで。
ない。
เก็บมันซะน้องหนู
ひざまずき。
倍にして返します。
โอ้ย
がくり。
โอ้ defense 9โดนตีขนาดนี้ถือว่าสุดยอด
すべては王のために。
おお、これは参った。参ります。
อริสโตเติล
倍にして返します。
โคตรถึกเลยดู defense มัน
待っていたぞ。
จะถึกไปไหนวะ
倍にして返します。
defense 8โถแม่ง
好き。
ตีมาถึงปืนใหญ่เลย
ごめんなさい。
嬉しいです。
นี่ก็เก่งฮิวอย่างเดียว
負けませんから。
อยู่นี่ก็ buff ให้อีกโอ้ชีวิต
嬉しいです。
ありがとうございます。
เพิ่มให้แขกด้วย เพิ่มป้องกันด้วยฮิวได้อีกต่างหากโอ้ชีวิต แต่ไม่เป็นไรเขาไม่ยอมแพ้ง่ายหรอกนี่
砂で目が、がくり。
どこにしよっかな。ワンアウト。
หอกแพ้ปืนใหญ่ครับ
倍にして返します。
นี่
待っていたぞ。はっ。
นี่
倍にして返します。
เรียบร้อยแนวหน้าไม่เหลือแล้ว
がくり。
王のために。嬉しいです。
ขอจะให้เจ้าฮิว
ああ、どうする？
<laughs>
はい、わかりました。
ดิสเปลมันสิ <laughs> บัฟเบิบหายหมดเลย <laughs>
いきますよ。癒しますよ。
ฮิวนะจ้า ขึ้นมาพันกว่า เอาไงเอาไงเอาไง รน
動いてやる。
มาเดี๋ยวข้าจัดการเองนี่ หญิงสาวที่โดนท่านี้จะต้องติดทุกคน
ひどいことしません。
<laughs> ตูมโอ้โห 8,000
絶対に許しません。
อุ้ยจบ
私のせいで。
ひどいことしません。
อือหือ
絶対に許しません。
สถาน และแล้วอียิปต์ก็ตกเป็นของเรา
皆さんを止めることができなかった上、負けてしまうだなんて。
<laughs> ลงไปอีกรอบแล้ว
本当に入ってしまいました。しくしくしく。
กระซิกกระซิกกระซิก
ああ。
มีเว้นไว้
少し。なるほど。
โหขนมาที่นี่เลยเนี่ย อียิปต์
よろしくお願いしますね。
โดนยึดครอง แล้วได้ตุตันคาเบนมาเป็นพวก อ๋อฮิว 100% เอาดีครับ
もらいます。
elixir แล้วศัตรูก็จะเก่งขึ้นแม่มึงเอ้ย <laughs> ก็เหลืออีเวนต์นะครับก็เคลียร์อีเวนต์นิดๆหน่อยๆเท่านั้น ไคโล
出陣しよう。
เข้าไปหาสมบัติ จบไว ต้องเร่งอ่านไม่ออก
いただきまーす。
<laughs> อิตาไดกิมา อันนี้ก็
私です
อีเวนต์ทำเงินทำทองนะครับ
か？
ไม่มีอะไรมาก ไม่มีฉากว่าพ่อแบมแบม <laughs> ฮาวาย อริสโตเติล บาบิโลนฮาวาย อ๋อ
仕方ないね。
อริสโตเติลมีอะไรให้ไปทำ
ごめんなさい。お待たせしました。
โอ้ไม่ต้องขอโทษหรอกจ้ะ
着替えに手間取りましたが、遅れずに済んだようですね。
<laughs>
どうしてあなたがここ。
สาวแว่นสาวแว่น
アレキサンダーと待ち合わせていた。
อาจารย์ของอเล็กซานเดอร์เนี่ย
これとこの方とか。
เล่นทั้งครูทั้งศิษย์เลย
無事、完了しました。
<laughs> เพิ่มความรักด้วย โอเคครับแหมจบเร็วกว่าที่คาด อันนี้ยังทำไม่ได้เพราะว่ามันยังขาดเงื่อนไข บางตัวอยู่ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าศึกถัดไปนี่เป็นศึกใหญ่แน่นอน จักรวรรดิรัสเซีย <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันตอนที่ 12 นะครับ